ครับผมวันนี้มีตัวสองดอกสี่จุดมารีวิวนะครับกำลังจะสองดอกทองนะครับผม กำลังจะสองดอกทองครับตัวนี้แข่งเยอะไม่ได้ปั๊มนะครับผมมาดูปืนกันครับแข่งหมื่นแข่งหมื่นสองครับตัวนี้ ดูปืนครับ ปืนนะครับหลักๆนี่อาร์คริสนี่ครบหมดนะครับนี่อาร์คครับผม ปืนเยอะนะครับตัวนี้ปืนแถมเยอะเลยหลักๆอาร์คริสนี่ครบนะครับนี่ครับอาร์คริสนี่ครบนะครับ เก้าศูนย์นี่ครับสไนนะครับสไนนี่มีนี่ครับดาคุณน้อง เอส จี หกเก้านี่สไนเขียวนะครับปืนหายากครับผม มีสไนทองเหลือสามวัน อันนี้นี่นะครับ ทีเทคนี่นะครับซองนะครับซองควงครบหมดนะครับซองนี่ครับซองควง ส่วนพกนะครับผมพกนี่พกผู้ทองก๊อก นี่มีครบหมดนะครับ พกเยอะนะครับตอนนี้ นี่ครับมาดูตัวละครครับ มีทารันทูล่าอยู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดวันครับฝั่งโจรหนึ่งร้อยสิบเจ็ดวันฝั่งฝั่งตำรวจหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าวันครับผม อันนี้เจ็ดวันนี้สี่วัน ฉายาครบสองช่องครับมีเบเล่สองใบครับผม อันนี้ บอกพอยต์เหลือสามชิ้นยี่สิบสองชิ้นหนึ่งชิ้นสองชิ้นหนึ่งชิ้นครับผมมาดูฉายาครับ ฉายานะครับผมสไนวิ่งคุมนี่ครบนะครับ ขาดแค่นี้ครับอย่างละช่องครับผมขาดแค่นี้อย่างละช่องตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยันเมลครับผมไปใส่เมลของตัวเองได้เลยครับ